ค่ะใครล่ะคะใคร คุณชุบอะคุณชุบก่อน สวัสดีค่ะ คุณชุบอยู่หลายวันละเป็นไงฮะวันนี้ สะดวกกว่าวันก่อนหรือเหมือนเหมือนวันก่อน สะดวกกว่าวันก่อนอ๋อค่ะเอาอันนี้มาไว้นี่ คุณประสิทธิ์เพิ่งมา คุณโบ คุณโบก็ สองสามวันละ ค่ะค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ก็สะดวกกว่าวันก่อนค่ะ
นะคะอืม
ค่ะแล้วแล้วเมื่อเมื่อวานเนี้ยค่ะ ตอน ทานอาหารแล้วก็ ล้างปิ่นโตล้างปิ่นโตปั้มเสร็จแล้วก็ มากินยาหลังอาหารกินยาหลังอาหารแล้วก็ไปเดินเดิน เพื่อว่ามันอึดอัดในท้องอะค่ะ เดี๋ยวสักหน่อย แล้วก็กลับมานั่งค่ะ กลับมานั่ง สักพักหนึ่ง ก็ รู้สึกว่า เห็นตัวผู้ที่เขารู้รูปร้อนนะคะ เขารู้ร้อนค่ะเห็นเห็น
ค่ะ
เห็นไอ้ตัวที่เขารู้ร้อนนะคะ
อืม
แต่เห็น
ค่ะ
นิดเดียวนะคะ
ค่ะ
เห็นนิดเดียวแล้วก็หมดไปค่ะ
อ๋อค่ะ
ตอนสายๆแล้วนะคะ
ไม่เคยเห็นใช่ไหม
ไม่เคยเห็นเลยค่ะ
อ๋อค่ะ ค่ะ
รู้พอพอเขามารู้
ความจริงรู้ว่าเป็นรูปร้อนนั่นเอง
ค่ะพอเขามารู้รูปร้อนแล้วก็
ค่ะ
นิดเดียวก็ นั้นหายไปค่ะ
ค่ะแล้วไปไหนซะละ
ก็ไม่ทราบไปไหนแล้วฉันก็มา ตอนนี้ก็ไม่ได้ไม่ได้รู้สึกตัวแล้วมานึกซะแล้วตอนนี้ นึก
อ๋อนึกว่าไงฮะ
เอ นึกว่า อ๋ออย่างนี้หรือไงนะที่ที่ว่า
อ๋อ
อ่า รู้โดยที่ว่าไม่มีอัตตาเข้าไปร่วม
อ๋อ
เพราะเพราะว่าเขามารู้เขาเอง
ค่ะค่ะค่ะ
เขามารู้เขาเองอย่างเงี้ยค่ะ
พอมีพอมีปัจจัยเขาก็รู้ได้
ค่ะ
ค่ะค่ะ
แต่รู้นิดเดียวแล้วก็หมดไป
ค่ะ
อย่างอย่างนี้ถูกหรือผิดค่ะอาจารย์
ค่ะ
อย่างนี้ถูกหรือผิดค่ะ
ค่ะความจริงรู้รูปนะคะนั่นน่ะแต่มันอยู่ด้วยกัน
ค่ะ
ไอ้ตัวน่ะเป็นนามธรรมมองไม่เห็นหรอก
ค่ะ
แต่ไอ้ตัวความรู้สึกรู้นั่นแหละ
มันรู้ที่ร้อนนะ
ค่ะ
รู้ที่ร้อนค่ะ
ค่ะความรู้สึกน่ะ
แต่รู้สึกนะคะรู้สึกว่าเขามาเขารู้นะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
และรู้สึกอย่างนี้ค่ะ
ค่ะ อย่างอื่นๆก็ ใช้ได้
อย่างอื่นก็พอเป็นไปได้ค่ะ
ค่ะจน
ก็ รู้ทันบ้างไม่ทันบ้างก็มีค่ะ
ค่ะ
เช่นเวลาจะเปลี่ยนอิริยาบถเนี้ย ถ้าคราวไหนได้ใส่ใจทุกข์ไว้ก่อนก็เปลี่ยนไปโดยเรียบร้อยค่ะไม่รีบไม่อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เปลี่ยนไปก็ดูเขาไปดูไปจนลงถึงอิริยาบถใหม่
ค่ะ
แต่บางครั้งก็เผลอก็มีค่ะเผลอก็ไม่ไม่ไม่ทันได้ใส่ใจทุกก่อนนี่ก็
ค่ะ
เปลี่ยนไป
ค่ะ พอเปลี่ยนไปแล้วก็ทุกข์ก็ไม่มีแล้วหมดเลยใช่ไหมฮะ
เปลี่ยนไปแล้วมันก็ยังไม่หมดนะคะอาจารย์
เอายังไม่หมดนะคะ
ค่ะก็ยังมีมีดูก็ยังยังมีอยู่หน่อยๆ
เหรอฮะ
แต่น้อยลงค่ะ
อ๋อค่ะ แล้วดูอะไรต่อฮะเวลาเปลี่ยนไปแล้ว
ก็ก็ดูรูปอิริยาบถใหม่นั้นต่อไปค่ะ
เหรอฮะอ๋อทุกข์ไม่เป็นประธานคือดูรูปได้เลยไม่ใช่มีทุกข์
ค่ะ มีอพอไปถึงอิริยาบถใหม่แล้วก็
ค่ะ
ดูรูปแล้วค่ะตอนนี้ ทุกมันก็มีอยู่นิดหน่อยตอนนี้มันไม่ค่อยใส่ใจแล้วค่ะ
ค่ะ อ๋อ
ไปใส่ใจอิริยาบถค่ะ
ใส่ใจรูปแล้ว
ค่ะ
ค่ะ ก็แล้วแต่อันนี้นะฮะถามถามดู
ค่ะ
ถ้าทุกข์มากๆก็ใส่ใจรูปไม่ได้เหมือนกันนะ
ค่ะ
แต่ถ้าพอประมาณเขาก็ยังใส่ใจรูปได้
ค่ะ พอเราเปลี่ยนไปแล้วทุกข์เขาก็น้อยนะคะมีนิดหน่อยก็
ค่ะ ค่ะ
ดูดูรูปได้ค่ะ
ค่ะค่ะ
ดูรูปนั่งต่อไป
ค่ะค่ะ เอาละค่ะก็ใช้ได้นะคะค่ะ เนี่ย
ก็บางทีมันมีปัญหาครับเวลาฟุ้งมากๆครับเวลาฟุ้งมากๆเนี่ย
อืม
เวลาจะกลับมาดูรูปเนี่ยฮะมันจะ มันจะแรงอ่ะ
อืม
เป็นอย่างนี้ตลอดเลยเวลาถ้าเกิดไม่ฟุ้งก็ไม่เป็นไรนะฮะคราวไหนที่ฟุ้งจะจัดเนี่ยมันก็จะกลับมาก็คือกลับมาแรง
ค่ะแล้วแรงแล้วทำไง
ก็คือไม่ต้องไม่ทำฮะ
อ๋อ
ก็ก็เลย เลิกเลิกทำถึงเขายังชั่ว
ก็ไม่ดูต่อ
ก็ไม่ดูเดี๋ยว
อ่าเธอดูแล้วก็ต้องแรง
ฮะ ครับ
นี่แหละที่ที่ที่เป็นอย่างเงี้ยที่ที่ไป <coughs> ไปไปดูแล้วก็ไอ้ความแรงแรงมากขึ้นมากขึ้นเนี่ยที่เพิ่มมากขึ้นจนกระทั่งเกิดอาการไม่สบายที่ร่างกาย เพราะไม่เห็นไอ้จิตที่แรงขณะดู ก็เลยเพิ่มขึ้นก็เลยทำให้ไม่สะดวก ค่ะถ้าเห็นเข้าเราก็ไม่แรง ก็ก็หมดเรื่อง วันนี้ไม่จ่ายลมแล้วฮะ เขาไม่จ่ายลมให้เราใช้ ไม่จ่ายลมแล้วฮะคุณเก่ง ลม หนาวที่ไหนไม่เห็นหนาว ไม่หนาวนะฮะ ไม่หนาวนะคุณประสิทธิ์นะไม่หนาวแล้วครับ จ่ายลมได้ <coughs> ค่ะ
ฮะ ก็เลยรู้สึกเอ๊ะมันก็ มันก็แรงแต่ว่าก็ไม่ไม่แรงมากนะเพียงแต่เรารู้สึกว่าเออมันไม่ไม่ธรรมชาติแล้วไง มันเป็นปกติแล้วไงฮะว่า
อ่า อ่า
ปกติมันไม่น่าจะอย่างนี้ใช่ไหมครับ
อ่า อ่า
อืม พอเผอิญเมื่อเมื่อคราวก่อนได้ยินอาจารย์พูด อาจารย์เทวัฒน์พูดถึงทำสำรวมอ่ะก็เลยนึกเอ๊ะ
ค่ะ
เราเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าคือทำขึ้นทำสำรวมขึ้นมา
อ่า
ว่าจะจะไม่ทำอย่างงู้นอย่างนี้มันมีความรู้สึกอย่างนั้นจริงๆด้วยว่า
คิดเอาไว้
มันคิดเอาไว้จริงๆด้วยว่าเออจะไม่ทำอย่างงู้นอย่างนี้
<laughs> คิดเอาไว้ในใจก่อน
ครับ
อืม
เออถ้าเออเราก็รู้สึกเออเราก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันใช่ไหมฮะมันก็เออ
อืม
เราก็ไม่ไม่ทำงั้นซะมันก็
ตั้งอำนาจขึ้นมาก่อนเลย
ใช่ครับ
<laughs> ถ้าเวลาเวลาเราไปดูเราเรารู้สึกแบบนั้นเราก็เลยหมดไปเลยเหมือนกันนะ
ครับ
ก็ผิดไปเลย
อ่า
แต่ก็ฟังไว้ก่อนแล้วก็เวลาไปดูก็เลย นึกได้
บางทีสังเกตเห็นได้ไงว่าเออเราตั้งใจว่าจะทำสำรวมจริงๆคือตั้งใจไม่ทำอย่างนั้นอย่างนี้
อ่า
มีความตั้งใจไว้อยู่ในใจแล้วเงี้ยครับ
ค่ะ
แต่บางทีเราก็ไม่รู้เราก็ทำไปโดยที่ว่าเออเราตั้งใจทำอย่างนั้นจริง
อืม ถ้าเราไม่รู้เราก็ทำอย่างนั้นจริงๆด้วย
ๆครับ
ก็เป็นเหตุให้ไม่สะดวกไปเลย ค่ะ
ถ้าช่วงไหนที่มัน
ก็ก็ดีถึงเรายังรู้ไม่ได้แต่เราไม่ทำให้มันตกไปจากผิดจากทางไปมันก็จะนับว่าดีแล้วมันก็จะค่อยๆหันกลับมาหาจิตใจที่ถูกต้อง
ครับ ครับ แล้วก็
ตื่นตื่นนอนก็ไม่รีบไม่ร้อนอะไร
ไม่รีบฮะเพียงแต่ว่าเวลาทำกิจอะไรที่มันนานๆหน่อยอ่ะมันอดจะฟุ้งไม่ได้ไง
อะไรนะ
อย่างเวลาทานข้าวอ่ะ
อ๋อ
ระหว่างทานเนี่ยก็สำรวมอยู่ที่อาการทานแต่สักพักหนึ่งก็อาจจะฟุ้งไปนู่นไปนี่
อ่าก็เป็นธรรมดา
เออ แปรงไม่ว่าจะแปรงฟันว่าจะอาบน้ำอ่ะ
ค่ะ
รู้สึกว่าอย่างอาจารย์บอกถ้าเราทำช้าลงเนี่ย มันก็ยังพอสำรวมได้ไงแต่เมื่อใจมันนึกถึงเรื่องอื่นปุ๊บเนี่ยมันก็
ค่ะ
บางทีมันก็ไปเลยไงฮะมันไปเรื่องอื่นเลย
ค่ะ
แต่จะรู้ตัวทีคือต้องกลับมาสำรวมอีกทีบางทีก็กลับมาได้บางทีก็กลับมาไม่ได้
ก็ก็มารู้ที่เดิม
ครับ
กลับมาได้ก็รู้ที่เดิม
ครับ
ค่ะรู้อาการที่ทำแต่ก็รู้เหตุ
ฮะ ก็ตอนไปรู้เหตุแต่ตอนที่ว่ามันฟุ้งไปเนี่ยไม่รู้แล้วแต่ว่า
เหตุที่จะต้องทำ อ่า ใช่
ระหว่างที่ฟุ้งไปเนี่ยแล้วกลับมาได้เนี่ยก็จะอยู่ที่อาการได้บางครั้งก็อยู่ที่อาการได้บางครั้งก็ไปยาวเลย
อ๋อ
ฮะ
ค่ะละยาวแล้วก็หงุดหงิดไปเลย
ก็ไม่ก็คือ
อ๋อ
ถ้าเรากลับมาได้แล้วมาอยู่ที่อาการที่เราทำอยู่
อ่าตอนไปก็ไปไม่รู้เรื่องแต่พอรู้แล้วมาหงุดหงิดอีกก็เลยซ้ำกันใหญ่
ครับ
ก็ไม่เป็นนะฮะ
ก็นึกถึงคำอาจารย์ว่าอย่าหงุดหงิด บางทีมันก็อดอดไม่ได้ว่ามันหลายหลายครั้งก็
เราเรา
ก็เป็นอย่างนี้ทุกครั้งอย่างเงี้ยฮะ
อ่า เป็นการศึกษานี่เรามาศึกษาเรื่องการวางใจให้ถูก ปกติเราไม่ค่อยมันไม่ค่อยถูกไงบางว่าโยนิโสอโยนิโสครั้งที่แล้วพูดกันไป เอ๊ะตอนนั้นก็มาฟังใช่ไหม
ครับ
อ่า แต่ใจเรามันจะตกไปในอโยนิโสมากกว่า อันนี้พอเราฟังบ่อยๆใช่ไหมฮะมันก็
ครับ
รู้เรื่องแล้วก็ไม่เป็นไปอย่างนั้น มันทำขึ้นให้เป็นนะ อย่างเงี้ยพอเผลอหรือว่าพอฟุ้งนานหงุดหงิด เพราะอะไรเพราะอยากจะอยู่กับปัจจุบัน
ครับ
ก็เลยเป็นเหตุให้หงุดหงิดแต่จริงๆมันมันไม่ใช่เรื่อง เขาฟุ้งก็ฟุ้งอ่ะเข้าไปของเขาตามเรื่องของเขาแต่ผู้ดูไม่เมื่อไม่มีเขาก็ต้องไปแต่เมื่อมีเขาก็ รู้ได้ใช่ไหมฮะ
ครับ
อ่าต้องทำใจให้ถูกเนี่ย เนี่ยวิธีที่จะทำใจให้ถูกอ่ะคือ ฟังแล้วเข้าใจก็ใช้ได้ถูกค่ะ
ครับ
อย่างอื่นก็สะดวกนะคะ
ยังมีข้อหนึ่งผมสงสัยอะฮะ
อ่า
อย่างเวลาอย่างดูรูปนั่งอะเวลาดูนานๆก็รู้สึกมันจะ เหมือนกับว่ามันมันจะจับมากขึ้นอะใช่ไหมฮะ
อ่าอ่า
ทีนี้ นึกถึงครับก็ก็ยังสงสัยไอ้อาจารย์บอกว่าก็สำเนียกตัวผู้ดูสิผมก็ยังสงสัยว่าเอ๊ะไอ้สำเนียกตัวผู้ดูเนี่ยมันจะคือ คือจุดหนึ่งยอมรับคือเวลาเวลาดูรูปนั่งเนี่ย คือมันออกไปที่อาการนั่งจริงๆรู้สึกว่าเออออกไปที่อาการนั่งแต่ว่าไอ้รูปนั่งมันไม่มีหรอก
อ่าไม่อันนี้มันเป็นเรื่องของบัญญัติ
มันไม่มีอยู่แล้ว
มันเป็นเรื่องของบัญญัติแต่เราจำไม่ได้แล้วว่าท่านี้คือรูปนั่ง
ครับ ครับ
ค่ะบัญญัติไม่มีนะฮะปรมัตถ์ล้วนๆเลยไม่มีบัญญัติ
บัญญัติก็ไม่มีคือไม่มีอยู่ในใจผม
ไม่ต้องไปหาหรอกไม่ต้องไปหาบัญญัติ
ไม่ได้หาด้วยครับเพียงแต่ว่าเรารู้สึกจริงๆว่ามันอยู่ที่ท่านั่งจริงแต่ว่า
ค่ะ ค่ะค่ะ
มันจะยิ่งดูนานๆเนี่ยมันรู้สึกมันจะเริ่ม เริ่มความรู้สึกเริ่มแรงขึ้นไงฮะก็เลยรู้สึกว่า
อ่า
ทำยังไงถึงจะไม่ให้ความรู้สึกอย่างเงี้ยแรงขึ้น
อ้าว ก็แรงขึ้นก็ ก็ก็หยุดแรงสิฮะ
ก็ต้องคือ
คือคือดูอยู่ในระดับเดิมแต่ใหม่ๆนี้เขายังไม่ยอมอยู่ระดับเดิมอ่ะ
ฮะ
เขาก็จะแรงขึ้นแล้วก็ต้องเลิกฮะ
ผมก็ต้องเลิกใช้วิธีเลิกเอาไงก็เลิก
ต้องเลิกเลิกแล้วค่อย
แล้วก็ดูใหม่เลิกก็ดูใหม่อย่างนั้น
ค่อยหา หาเลิกแล้วแล้วใส่ใจกันใหม่
อย่างนี้ใช่ไหมครับ
หา ไม่งั้นก็แรงไปเรื่อยแล้วก็มากขึ้นมากขึ้น
ครับ
หา
พอดีนึกถึงคำอาจารย์ว่าจะสำเนียกว่าผมจะสำเนียกยังไง
สำเนียกผู้ดูอ๋อคำว่าสำเนียกอะเข้าใจว่าไงคะ
เคยได้ยินว่าถ้าเกิดคน มีตัวได้ตัวแล้วอ่ะคือสำเนียกตัวผู้ดู
อ๋อ
แต่ถ้าสำหรับคนที่ยังไม่ได้ตัวผู้ดูเนี่ยก็สำเนียกว่าเราว่านามเป็นคนดูอย่างนั้นไหมฮะ
ค่ะต้องรู้ว่านามเป็นผู้ดู
ต้องเราก็ต้องคอยเตือนตัวเองอยู่เลยแล้วว่านามเป็นผู้ดู
ค่ะ อ่าเราต้องจำไม่ได้ ต้องจำไม่ได้
ไอตอนที่นั่งตอนที่นั่ง
มันจะนึก
ตอนตอนที่เรานั่งดูรูปนั่งรูปนั่งอยู่เนี่ยเราจำไม่ได้หรอกว่าเรานามผู้ดูนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะเราเราเราไม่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 มีมาไม่ได้ไม่ได้นึกถึง
ตอนนั้นเราจำไม่ ไม่รู้ใช่ไหมฮะ
ไม่ได้นึกถึงใช่ไหมฮะ
อ๋อ ครับ
อ่าไม่ได้นึกถึง
ต้องคอยคอยระลึก
อ่า
ระลึกถึงเหรอฮะ
ความจริงนะฮะเราเรียนรู้ไว้ว่าเป็นนามเป็นผู้ดูแต่เวลาเราดูอ่ะมันมีต้องรู้สึกตัว
ครับ ครับ
คือถ้าเราไม่มุ่งนะฮะก็จะไม่ทิ้งตัวตัวนี้ตัวนี้ที่ตัวรู้ตอนนี้อ่ะไม่ใช่มีสัมปชัญญะหรอกมันก็มีสติที่ระลึกนั่นแหละ
ครับ
แต่ถ้าเรามุ่งไปซะหมดแล้วก็ทุ่มเทลงไปหมดเลย ก็ไม่มี ฮะ แต่ว่าถ้าใช้คำว่าคอยรู้สึกตัว
ครับ
อ่าคอยรู้สึกตัวอย่างนี้แล้วก็ นะคะคือไม่มุ่งอ่ะไม่มุ่ง ถ้ามุ่งแล้วก็ไม่มีเหมือนกันมีไม่ได้เลย
ไม่เข้าใจ
อ๋อต้องไปสังเกต
ครับ
ต้องไปสังเกตเวลาดูถึงจะสังเกตได้นะคือถ้าเรามุ่งนะฮะความรู้สึกตัวจะไม่มี
ครับ
แต่ถ้าเราไม่มุ่งก็ความรู้สึกตัวจะมีเมื่อตะกี้เออเราว่า ดูแล้วก็เขาจะค่อยๆแรงขึ้นแรงขึ้นอันนั้นแหละมีตัวสังเกตด้วย
ครับ
อ่าอย่างนั้นแหละ ตัวนะหมายถึงอย่างนั้นผู้ดูนะหมายถึงอย่างนั้น เพราะว่าขั้นจะสังเกตนี่สังเกตในขณะที่กำลังดู
ครับ
ไม่ใช่สังเกตเวลาอื่นหรือสังเกตที่อื่นขณะที่กำลังดูนั่นแหละสังเกต สังเกตที่ไหนสังเกตที่ความรู้สึกนั่นแหละ เนี่ยถ้าพูดแล้วมันซับซ้อนใช่ไหมฮะ
ครับ
ถ้าไปสังเกตเองแล้วพูดแต่ย่อๆไปสังเกตเองเข้าใจได้ง่ายกว่าไม่งั้นจะไปหา
ครับ
เหมือนอยากไปหาเนี่ยไปหาตัวผู้ดูนี่แหละ
ครับ
คอยสำเนียกผู้ดูนี่แหละ
ครับ
เป็นเหตุให้เราไปหาไอ้สำเนียกผู้ดูมันคืออย่างไร
ครับ
ค่ะ
ถ้าอย่างนี้ก็คือว่าเราคอยสังเกตอยู่ถ้าเรารู้สึกว่ามันแรงปุ๊บเราก็จะรู้ตัวเองละ
รู้ค่ะ
ถ้าเรารู้เท่ากับเรารู้ตัวแล้วว่าเอออย่างนี้ไม่ใช่แล้ว
ค่ะ อ่าฮะนะนั่นแหละ
อย่างนั้นใช่ไหมฮะ
อ่านั่นแหละนั่นแหละ
แปลว่านี่ได้กลับมาอยู่ที่ตัวแล้วว่า
ค่ะ กลับมารู้ที่ตัวละ สำคัญนะสำคัญอีตรงนี้สำคัญถ้าเราไม่มีสังเกตเราก็จะรู้ตรงนี้ไม่ได้เหมือนกัน ค่ะ
อย่างนี้ตอนนี้ผมก็ ทำทำเลิกๆไปก่อนนะฮะ ก็ต้องคือแรงปุ๊บก็หยุดแล้วก็
ค่ะ อ่า
อย่างนี้ไปเรื่อยๆอย่างนี้ก่อนใช่ไหมฮะ
ใช่สังเกตสังเกตจะรู้ว่าแรง แรงเราก็หยุดเราก็ใส่ใจใหม่
ครับ
ก็อย่างนี้แล้วก็เหตุ เหตุทุกเหตุทุกครั้งที่
ฮะ ฮะ
ที่จะต้องใช้อิริยาบถใช่ไหมฮะ
ครับ
ค่ะ
แต่แต่เหตุนี้ผมไม่แน่ใจว่ามัน มันใส่ใจทุกข์จริงๆหรือเปล่าเพราะว่ามันเหมือนกับว่าบางครั้งอะฮะเหมือนกับว่าอาศัยเหตุนี้ เพื่อไปการทำเพื่อไปทำอย่างอื่น
อืมก็ก็ก็ที่ทำอย่างอื่นก็ก็จำเป็นหรือเปล่า
จำเป็น
จำเป็นมันก็ใช่เนี่ยก็เรื่องเรียกว่าเป็นเหตุที่ควรจะต้องทำเพราะเหตุนะหมายถึงสิ่งที่จำเป็นต้องทำเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน
ครับ ฮะ ครับ
จำกัดความนะฮะ
ฮะ
ให้ที่บอกให้รู้เหตุนะอย่าทิ้งเหตุนะคอยใส่ใจไว้ถ้าเราใส่ใจอารมณ์คือรูปนั่งอยู่กำลังเป็นปัจจุบันอยู่เขาจะมีเหตุอะไรเช่นเขาเมื่อยปวดใช่ไหมฮะ
ครับ
หรือเขาต้องการกระหายน้ำเขาต้องการน้ำใช่ไหมฮะ
ครับ
อันนี้ก็เป็นเหตุเนี่ย
ฮะ
เหตุน่ะคือความจำเป็นที่ต้องทำเช่นเปลี่ยนอิริยาบถหรือไปดื่มน้ำหรือเกิดปวดห้องน้ำใช่ไหมฮะเราก็ต้องไปเหมือนกันถึงแม้รูปนั่งยังไม่ไม่จำเป็นจะต้อง
ครับ
เปลี่ยนอิริยาบถแต่จำเป็นเรื่องปวดห้องน้ำเราก็ต้องไป
ครับ
ค่ะก็เพราะเชื่อว่าเป็นเหตุเหมือนกันคือจำเป็น
ฮะ
สิ่งใดที่จำเป็นสิ่งนั้นก็เลยเรามาใช้คำว่ารู้เหตุไหมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ค่ะและที่จำเป็นก็คืออะไรอีก คืออะไรฮะที่จำเป็น ที่เรียกว่าจำเป็นคือ อ่า
อย่าง อย่างที่ผมว่าอย่างเวลานั่งนานๆไม่สะดวกคือมันแน่นเรื่อยๆผมก็ว่ามันจะไม่สะดวกแล้ว
อ่า อ่า อ่า
ก็จำเป็นต้องไปทำต้องเปลี่ยนอิริยาบถ
อ่า
อย่างนี้เรียกก็จำเป็น
อย่างนี้เรียกว่าจำเป็นอย่างนี้เรียกว่าจำเป็นใช่จำเป็นก็คือทุกข์นั่นแหละ
อย่างนี้ไหมฮะ
แต่นี้จะบอกว่าจำเป็นก็คือทุกข์ผู้ปฏิบัติก็จะไปหาคอยเฝ้าแต่ทุกข์อยู่มันก็ลำบากอีกอะผู้พูดก็ ต้องขยักเอาไว้ก่อน ต้องหารือผู้ผู้ผู้ปฏิบัติก่อนว่าเข้าใจถูกหรือยัง <laughs> มันจะได้เอ่อไม่ต้องไปเที่ยวหา
ครับ
หาอะไรหาทุกข์เมื่อไหร่ทุกข์จะมีสักทีนะบอกเนี่ยมาปฏิบัติกรรมฐานจะมาละกิเลสว่างั้น
ครับ ฮะ
อ่ะแล้วไปเห็นกิเลสแล้วเหรอแล้วเผื่อกิเลสยังไม่เกิดอ่ะแล้วไปละที่ไหน
ครับ
ไม่งั้นก็บอกจะมาดูทุกข์อ่ะก็เผื่อยังไม่ทุกข์อ่ะจะดูอะไรอย่างเงี้ยไอ้มามันกำกวง
ครับ ฮะ
นี่อย่างนี้ไปซะเลยจะได้ชัดดีว่าเอออยู่ที่ไหนเข้าใจยังไงผู้ปฏิบัติพอเข้าใจแล้วเข้าใจท่านหนึ่งท่านอื่นๆพลอยเข้าใจไปด้วยถ้าใจไม่เลื่อนลอย
ฮะ
เนี่ยฮะพอได้ยินนะชัดเจนแล้วเข้าใจไปด้วยเลยนะ
ครับ
นอกจากที่จะเลื่อนลอยไปอื่นถ้าก็เลยไม่ใช่นั่งอยู่แล้วใจจะอยู่ตรงนี้นะไม่ใช่หรอกใจไปไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน ค่ะไม่ง่ายเหมือนกันละค่ะแต่ว่าเนี่ยดีอย่างนี้ค่ะคือการประชุมมีประโยชน์ผู้นี้พูดผู้อื่นก็ได้สดับไปด้วยก็ได้รู้เหตุผลไปด้วยค่ะ
อย่างที่อาจารย์พูดถึงผมนึกถึงเลยว่า ถ้าอย่างเวลาเราหาทุกข์อะเที่ยวหาเหตุอยู่เนี่ยมันก็จะหาไม่เจอ
ค่ะ ค่ะไม่เจอหรอกไปหาเหตุอยู่นั่นแหละ
เพราะว่า อย่างเวลาเพราะมันโตมินโตเนี่ยปกติเนี่ยถ้าเราเราอยู่บางครั้งเนี่ยถ้าผมอยู่ในรูปดูรูปอยู่อย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
เวลาหิวเนี่ยก็จะรู้สึกเลยแต่บางครั้งเนี่ย
ค่ะ
มันหิวก่อนหน้านั้นแล้วพอดีเผอิญตอนที่ปิ่นโตมาเนี่ยผมยังไม่หิวพยายามจะหาว่ามันให้มันหิวเนี่ยมันจะไม่หาไม่เจอ
อ่า หาไม่เจอหรอกหาไม่เจอ
ใช่ไหมฮะเพราะว่า
ค่ะ ไปนั่งหาเขาก็หาไม่เจอ
ครับ
แต่ก็นั่งดูรูปนั่งไปสิเมื่อยังไม่หิว
ครับ
ก็ไม่จำเป็นจะต้องไปหาหาหา
ก็เลยต้องกลับมาดูรูปนั่ง
หาความหิว แต่งี้หาเรื่องความเข้าใจนิดๆหน่อยๆเข้าใจยากเหมือนกันนะคะเข้าใจยากค่ะ
ครับ
แต่พออย่างนี้ก็เข้าใจแจ่มแจ้งไปเลยใช่ไหมฮะ
ฮะ
ก็สะดวกต่อการปฏิบัติยังไม่มีอะไรก็ไม่เป็นไรก็มีอิริยาบถใหญ่ๆเป็นหลักรูปนั่งรูปนอนรูปยืนรูปเดิน และก็มีเหตุอยู่เสมอเดี๋ยวก็ขยับเดี๋ยวก็พลิกเดี๋ยวก็ เปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ
ครับ
อ่าเขานั่นแหละเป็นเหตุไม่ใช่เราไปหาเหตุหรือไม่ใช่เราไปทำไปทำเหตุไม่ใช่อย่างนั้นค่ะ แค่นี้ก็สะดวกดีค่ะ
ครับ
ค่ะ ทุกๆเรื่องเลยค่ะทุกระยะทุกขั้นตอนแม้แต่ นั่งห้องน้ำ <laughs> เขาก็มีเหตุเหมือนกันนะคะ
ฮะ
อาบน้ำ ค่ะ ตื่นนอนล้างหน้าแปรงฟันอาบน้ำรับประทานอาหารเข้าไป แก้ทุกข์ถ่ายหนักถ่ายเบาพวกนี้เป็นอารมณ์กรรมฐานได้หมดทุกอย่างคนที่ไม่เคยที่จะได้มาฟังหรือมาปฏิบัติที่นี่ก็จะน่าแปลกใจไปนักเป็นหนาใช่ไหมฮะก็ธุระอะไรมารู้ไอ้สิ่งที่เรารู้แล้ว อ่าอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ครับ
บางคนฟังแล้วงงค่ะ อย่างมาคุยกันก่อนนี้ฟังแล้วก็งงเหมือนกัน เนี่ยค่ะบอกว่ามันมันมันลำบากเหมือนกันแต่เขาไม่เข้าใจว่า ไอ้สิ่งที่เรารู้แล้วนั่นน่ะเรารู้ด้วยกิเลสใช่ไหมฮะ แต่ว่าที่ให้มารู้ใหม่เนี่ยมารู้อีกแบบหนึ่งซึ่งไม่เป็นปัจจัยแก่กิเลสเนี่ยตรงนี้ก็ต้องพูดกันยาว
เพราะ
ค่ะ
เวลาอยู่ข้างนอกก็ไม่ไม่เห็นจะรู้เลยเวลาเข้าห้องน้ำเราก็ไม่รู้ มันไปแล้วอ่ะไม่เห็นจะรู้เลยว่ามันทำเพื่ออะไรยังไงก็ไม่เคยทราบ
เราไป ค่ะ รู้เหมือนกันว่าปวดแต่ไป
ครับ
ออกไปแล้วสบาย
ครับ
ก็รีบรีบรีบทำทำใช่ไหม เราไม่รู้เหตุรู้ผลอะไรอ่ะคือสำคัญว่า อยากทำซะด้วยซ้ำเพราะอยากให้ออกไป
อ่า
ออกไปแล้วก็สบายค่ะ ไม่ทุกเรื่องอะค่ะเราทำเพราะไม่รู้เราทำเพราะอยากเราทำเพราะไม่ชอบ ดีก็มีสามมูลเนี่ยนะเพราะไม่รู้บ้างเพราะอยากทำบ้างเพราะไม่ชอบบ้าง ทำก็ทำกับกิเลสทั้งวัน แต่ก็ต้องเข้าใจก่อนผู้ปฏิบัติใหม่ต้องรู้ว่าอ๋อมาทำแบบนี้เพื่อจะละกิเลส คือทำอย่างนี้แหละแล้วกิเลสจะไม่เกิด ได้ประโยชน์อะไรอีกกับกิเลสจะไม่เกิดอันนั้นก็ต้องหาความรู้ต่อไป ค่ะมันก็ หลายเรื่องซับซ้อน ค่ะถ้าพูดไปสักอย่างเดียวผู้ฟังก็ฟังเพลินไปหมด อ่าถ้าขอได้ทีละจุดละจุดผู้ฟังก็อาจจะแจ่มแจ้งง่ายขึ้น ผู้อื่นฟังก็ฟังเอาพลอยเข้าใจไปด้วย ไม่ใช่ฟังแล้วจะตั้งใจอยู่กับเรื่องที่ที่ฟัง คือไม่หรอกค่ะใจเราไม่ใช่เล่นนะคะคือเราไม่รู้เองคือเขาซัดสายไปตามเคยชินของเขาค่ะตรงไหนจับข้อความได้ก็ ก็เป็นประโยชน์ตรงไหนที่จับไม่ได้ก็ผ่านไป ก็อาศัยบ่อยๆนี่แหละค่ะค่ะ คุณโบก็สะดวกดี
ครับพอพอ
ใช้ได้ค่ะ ค่ะสาธุ